สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ หลายคนคงมีปัญหาเรื่องการเก็บวัตถุดิบ วันนี้เราจะ พาเพื่อนเพื่อน มาดูการเก็บวัตถุดิบกัน ว่าเราจะเก็บวัตถุดิบให้ ดูสดสะอาดอยู่ ได้นานๆอย่างไร แล้วก็ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันพร้อมที่จะใช้งานได้ทันที โดยไม่เสียหายและยังคงสดอยู่ตลอด เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูสองวิธี คือ กล่องใส่อาหารที่เราไปซื้อตามเซเว่นหรือตามศูนย์การค้ามา อ่า อ่าทานเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามา เก็บวัตถุดิบนะฮะ อ่ะ มันมี แบบนี้ กับแบบนี้รวมกันแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเก็บยังไงนะครับ แล้วก็มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีใส่ถุงนะครับ ทีนี้ จากที่เราซื้อซื้อกุ้งมาเป็น อ่าสมมุติซื้อกุ้งมาหนึ่งกิโลเนี่ยเรา เราจะเอากุ้งทั้งกิโลเนี่ยไป เข้าตู้เย็นเลยเนี่ย มันก็ ใช้งานไม่ได้ เพราะมันจะลำบาก นะพอเข้าฟรีซแล้วเนี่ยมันจะติดกันและทำให้กุ้งมันแตก หยิบยากนะเราก็ มาดูว่ามื้อต่อไปเนี่ยเราจะใช้สักเท่าไหร่ นะใช้กี่ตัว สมมุติว่าใช้สิบตัวเราก็เอาสิบตัว สอง สี่ หก แปด สิบนะฮะ ก็สิบตัวอย่างเงี้ยครับ ก็ ใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องฟรีซไปเลย นะฮะ แล้วรับรองว่ากุ้งก็ไม่เสียหายอ่าแต่สำหรับคนที่ที่มี อุปกรณ์หน่อยก็ใช้ถุงประเภทนี้แล้วก็เป็น ดูดสุญญากาศนะครับ ดูดสุญญากาศแล้วก็ แล้วก็ซีลเลยแล้วก็เก็บได้เลยนะอ่ะแต่วันนี้เราจะมาแบบง่ายๆนะฮะ ก็คือเก็บแบบนี้เลย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะอันนี้กล่องนี้ได้สิบสามตัวเราก็เก็บสิบสามตัว นะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ นะฮะก็ประมาณนี้ อ่ะกล่องนี้ อ่ะเก็บได้เท่าไหร่นะครับเราก็มาดู สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะก็ได้ประมาณสิบสามเหมือนกัน นะครับอ่า ก็ แล้วก็ใส่กล่องอย่างนี้ นะครับ ก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะเอาถุงพลาสติกมาสวม แล้วก็ไปใส่ในตู้ฟรีซนะฮะถุงพลาสติกมาสวมตรงนี้เลย นะครับ อ่า อ่า แค่นี้ก็โอเคแล้วครับแล้วก็เข้าช่องฟรีซ นะครับ ง่ายๆนะครับ เอาละครับ อ่า channel ร้านอาหารยกนิ้ว ก็อยากให้เพื่อนเพื่อนได้ไปลองทำดูว่าสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยใช้ได้ผลแค่ไหนนะครับเราจะได้ไม่ต้องเอาเอากุ้งทั้งหมดหรือปลาหมึกทั้งหมดหรือหมูทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ยัดเข้าตู้เย็นแล้วกว่าจะเอาออกมาใช้งาน ในเวลานานมาก เอาละครับ เจอกัน ในโพสต์ต่อๆไป วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ